ท่อนลำดีมาก
ใช่ค่ะ ดีมากหนูเป่าใส่แค่แล้ว
ไหนเอ้ย
ใช่ค่ะ ฟังนะ ใครๆเพลงแบบลำโบไทยเลยค่ะ ทุกคนมาฝากติดตามหนูบ่ค่อยมั่นใจในแบบ รูปทรงใบหน้าหนูตอนนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูอดข้าวนะหน้าหนูยุบเลยค่ะพี่เอิญจริง ๆ ค่ะ ไม่คือเมื่อคืนน่ะหนูไปกินข้าวลูกหนูกินข้าวแซ่บค่ะทุกคนช่วงเนี้ยเพราะว่าแบบ
กำลังเด็กอยู่ไง
มันอร่อยไงหมูกระทงหมูกระทะเปิดใหม่เยอะแยะ
เมื่อวันก่อนฟังอะไรพี่เนเน่เนเน่ที่เขาไปเดบิวต์ที่จีนอ่ะเขาบอกไม่เอาหนังยางรัดหู
ค่ะ
แล้วหน้าหายบวม
<laughs> แม่มีคนโทรมา ไม่รู้ว่าน่าจะชัวร์
ชุดหรือเปล่า เอ๊
ฮัลโหลค่ะ อ๋อ ตอนนี้อยู่หน้าตึกแกรมมี่ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูกำลังจะลงไปนะคะพี่
โอเค
หนู ใส่เสื้อ อย่าง
แม็ก
สียัง
สีเขียวขี้ม้า
สีเขียวออกเอียงกับเขียวขี้หมาเลยค่ะ
น้ำตาล
เสื้อแม็กแขนยาว
อ้วนๆมัดผมผมยาวๆ <laughs> กางเกงยีนแม่โทรศัพท์
นี่ค่ะนะที่เสื้อเราค่ะ
อืม
แม่โทรศัพท์ เอาเบอร์แกไปเดี๋ยวจะส่งให้
ค่ะค่ะโอเค
อืมอ้วนอ้วน
พี่ใส่ชุดสีหยัง
อืมอย่าแกล้งแม่สิคะหนู
อยากฟังเพลง
ใส่เสื้อวินเบอร์หนึ่งเลยค่ะ
แฟนบ่ว่าดอก
เสื้อวินสีส้มเหรอ
น้องปลดล็อกเพิ่นแล้วเด้
สีส้มเลยนะคะโอเคค่ะ
ออ้าย
เดี๋ยวหนูลงไปเลยค่ะ
อย่าพ้อหน้ายามน้องทุกข์ใจ
เสื้อวินเบอร์หนึ่ง
ให้กราบก็ได้ ออกมาหาน้องแน่ บ่ให้ยากนำดา ทุกสิ่งที่เจอบ่ต้องมาซอยแก้ ซอยมาสมน้ำหน้าน้องแน่อีขี้แพ้ อยากเจ็บหายสม เพลงนี้เพราะมากค่ะ แล้วเอ็มแบบว่าตั้งแต่เอ็มอัดเพลงมา มีเพลงมีเพลงแฟนบอกว่าดอกกับเพลง เอ่อลัดคิวไห้ไดบอนี่แหละค่ะ ที่แบบอัดเร็วเสร็จเร็วใช่
เร็ว ผ่านไว้
ผ่านไวค่ะ
ครูครูเป็นคนคุมไหม
ใช่ครับ ปกตินี่เพราะว่าต้องบอกว่าเอ็มพักผ่อนเยอะไงคะพี่เอิง เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เอ็มไม่ค่อยมีงาน แล้วก็มันบ่ค่อยได้ใส่เสียงค่ะ เสียงก็เลยแบบ
อืมเสียงกลับมา
มีพลังหลายคันสมมติว่าช่วงที่แบบว่าเอ็มเฮ็ดงานหนักๆเอ็มก็บ่ค่อยมีแฮงร้องคือกันค่ะ นอนเยอะสำคัญมากเลยนะคะ แต่หนูไม่ได้นอนค่ะ นอนน้อยแต่นอนนะ แต่ถ้านอนแล้วก็นอนนะ
ต้องนอนเยอะๆอันนี้อยู่
<laughs> นอนเยอะๆค่ะ
อ่า อีกห้านาทีเราจะลงไลฟ์
อีกห้านาที
สวยมากวันนี้อัดรายการถึงกี่โมงเนี่ย
อะไรกันถึงห้าทุ่มค่ะ เพราะว่าหนูเทปหกเทปเจ็ดเทปสุดท้ายเลยค่ะพี่น้อง
โอ
เมียนค่ะ
้
โอ้ยเนาะหนูอยู่สารคามนะคะทุกคน หนูจะขึ้นปีสองแล้วนะคะพี่เอิง เร็วอะค่ะ
<laughs> จะเป็นพี่ปีแก่แล้ว
เร็วมากเลยหนูรู้สึกว่าหนูเพิ่ง
จะได้รับน้องแล้ว
ใช่ค่ะ
เร็วมาก
ขอบคุณทุกคนนะคะ
สองอาทิตย์ก่อนพี่เพิ่งไปมอสารคามมา
ไปทำไมคะ
ไปบ้านแฟน
ว้าย
แล้วแฟนก็พาไปเที่ยว
เที่ยวไหนคะสารคามมีแต่วัดหนูว่า
เออไปวัดวังน้ำเย็น
ใช่ค่ะวัดเยอะมาก
แล้วไปกินคาเฟ่แถวนั้น
แม่เล็กหุ่นดี หุ่นดีมากค่ะ เพราะว่าแม่หนูกินข้าวอร่อย ใช่ค่ะ นี่ค่ะ กินข้าวแซ่บมันเป็นสีอีหลีเพราะว่าประมาณก่อนหน้านี้สามวันแอมยังยุบอยู่เลยค่ะพี่เอิงและแอมอะแบบประมาณว่าแอมหูว่าแอมสีมาทำงานค่ะ
อืม กิน
แต่ว่ามันหิวมากแล้วหนูนอนไม่หลับเลย หนูดูหนังช่วงเนี้ย หนังแบบคุณพี่เจ้าขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็คือดูไปด้วยกินข้าวไปด้วย
นอนดึกด้วย
และกินข้าวแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันแบบพายุเข้าไงค่ะ พายุเข้าแล้วอากาศมันดีอ่ะ กินข้าวแบบกินเนื้อย่างอย่างสินะคะ ทุกวันเนี้ยร้านหมาล่าเยอะมากนะคะ ทุกคนย่างไปใส่กระเพาะแต่ร้านหมาล่าเปิดไหมสินะคะ พี่เอิงชอบกินไหมคะ
โห
ที่สุด
สุดๆพี่เองต้องให้ผู้แทบตลอดเลย
เอ้ยเฮ็ดจังไดค่ะทุกคน
ไม่งั้นก็คือบวมกว่านี้
ยังว่าท่านได้ปิดค่ะ ปิดเทอมเดือนเมษาค่ะ ปิดเทอมเดือนเมษาเพราะว่ายังสอบไม่เสร็จค่ะ ฟังแล้วร้อยกว่าครั้งขอบพระคุณนะคะ
น้อยพังน้อย
หน่อยโบดค่ะแม่
น้อยเออ
แม่แท้นั้นหนึ่งวันมีกี่นาที มีกี่ชั่วโมงแม่ต้องจัด
เออยังน้อยอยู่
แต่ว่ากลัวกลัวรำคาญจริง ๆ นะคะพี่เอิงถ้าฟังบ่อยมากโอ้ยเบื่อแล้ว
ถ้าคนมันถ้าคนเขารัก
ก็อยาก
ไม่เบื่อหรอกค่ะลูก
เขาจะไม่รำคาญ
I love you ค่ะ
เออ
I love you Facebook I love you TikTok <laughs> นะคะ อันตอนนี้แม่เล็กกำลังไปเอาชุดที่สองค่ะ จริง ๆ มีอีกหนึ่งชุดนะคะเซอร์ไพรส์แต่ว่ารอรอชมนะคะ ในรายการดวลเพลง สวัสดีค่ะ พี่กีตาร์นิพาพรสำบายดีบ่เนาะค่ะ ไม่ได้เจอพี่สาวนานมาก ตอนนี้ชมอยู่เชียงใหม่นะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ว้าวสองร้อยยี่สิบห้าคนดูนะคะ ตากแดดอีหลีค่ะ เพราะว่าแบบแอมกับขับรถมอไซค์ไปเรียนเนาะค่ะ ถึงจะเป็นระยะทางที่ใกล้ ๆ นะคะ พี่เอิงแต่มันแดดแบบมันแดดเผาอีหลีอะนะคะ
อืม
มันห่อนแห้ง
แดด ต้องใส่เสื้อแขนยาวก็ไม่ช่วย
ใช่ค่ะแขนยาวกับบซอยค่ะ เพราะว่าแบบ
อืม
ชุดใหม่สวยมากค่ะขอบคุณค่ะ ตอนนี้พี่กีตาร์รายการแล้วไปเนาะค่ะ เพชรตัดเพชรเชียร์อยู่นะคะ แม่ฟังทุกครั้งที่ว่าง ขอบคุณหลายๆค่ะ กินข้าวแซ่บนะแม่
สิบเก้านะคะสิบเก้าอย่าลืมเพลงใหม่
สิบเก้านะคะฟังเพลงใหม่แล้วก็อย่าลืมแฟนบอกว่าดอกนะคะทุกคนถ้าต้องฟังควบคู่กันค่ะ
แต่ว่า คนละ feel เลยนะ
<laughs> คนละ feel เลยค่ะ
แฟนเพราะว่าดอกแล้วก็มารัดคิวให้ไดบอ
ใช่ค่ะเพราะว่าแบบแฟนบอกว่าเราคืออกหักแล้วไงอกหักแล้วบัดที่นี่ก็คือไปขอพ่อปู่อะแบบเอออกหักแล้วพ่อปู่ขออีกนะ
เออ เออ หรือว่าจะโกนไปน้องเอิ้นว่าคบ
เออเนาะ
แต่อายเอิ้นว่าคุยไป
ใช่ค่ะ
จัด playlist แบบเร็วๆช้า
แม่นค่ะทุกคนฝากน้ำเนี่ยด้วยค่ะ เนื้อหาดีมากแต่ว่า แต่ว่าหนูก็เต็มที่ได้ค่ะถึงหนูจะนอนหน่อยแต่หนูก็เต็มที่แห้ง มันจะมีชุดฟ้าพี่เอิงหนูไม่มั่นใจเลยอะที่สวนดอกไม้ที่สารภาพรักอะเฮ้ยดูพุงป่องมากใช่แล้วมันดูแบบว่า
ๆอ่า ผมยาวด้วยนะผมยาว ไดตรง
แล้วมันดูแบบ อย่างนี้เลยมันดูแบบ
ใครอยากเห็นต้องไปดูใน
ไม่เป็นไร
เอ็ม วี
ใช่ค่ะภาพก็ออกมาแล้วค่ะแบบนี้เลย หนูแบบหนูแบบว่าหนูฟังเลยหนูม้วนม้วนพี่น้องหนูอยากลุกขึ้นฟ้อนเพิ่นเด้ฟังแล้วมันอยากลุกขึ้นฟ้อนเลยเด้อค่ะพี่น้อง จริงๆค่ะแม่เดี๋ยวถ้าหนูมีโอกาสนะคะหนูมีโอกาส ดนตรีสดอะไรเงี้ย หนูจะทำให้มันแบบทุกคนต้องลุกขึ้นฟ้อนแล้ว หนูก็สิขอแรงจากเพื่อนๆชาวมมสหนูผู้ใดเป่าแค้นผู้ใดลองหมอลำเป็นกระลองซอยกันนะเด้อค่ะท่อนหมอลำจริงๆมันดังได้อยู่นะคะ
ดัง
หนูขอยกตัวอย่างได้ไหมคะเพลงเพลงของพี่เกมอะค่ะภาคยันยางอะไรเงี้ย
อ๋อ
ท่อนฮุกเพราะมากทุกคนร้องทุกคนติดหูบ่แมนแนวละเมอว่าแล้วก็
เป็น
อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็อยากจะแบบว่าขอแรงเนาะต้องบอกว่าขอแรง
ต้องเล่นท่อนลำเยอะ
ต้องเล่นท่อนล่ำหลายๆตอนนี้หนูอัดเป็นซิปคลิปแล้วค่ะพี่น้องหนูอยากแบบว่าให้พี่น้องฟังหนูก็จะมีเดียวโหวตเดียวแค่แล้วก็เดียวพินอหย่างสินะคะในความคิดของหนูหนูก็ฝากพี่น้องติดตามแต่จริงๆแล้วเพลงเพราะทุกเพลงทุกท่อนเลยนะคะแต่ว่าท่อน